พ่อแม่ช็อกหนักหลังรู้ว่าลูกวัย2 ขวบติดเชื้อซิฟิลิสเป็นเรื่องใกล้ตัวมากๆเพราะพฤติกรรมนี้ของคุณยายวันนี้ข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปดูเรื่องราวเตือนภัยกันค่ะซึ่งมีรายงานว่าที่โรงพยาบาลการแพทย์แผนจีนหางโจวประเทศจีนนะคะได้มีเคสที่แพทย์พบว่าเด็กชายวัย2 ขวบติดเชื้อซิฟิลิสจนทำให้ทางครอบครัวถึงกับช็อกเลยทีเดียวค่ะแพทย์จึงต้องสอบถามถึงพฤติกรรมทางเพศของคนในครอบครัวว่าเป็นอย่างไรรวมไปถึงส่งผู้ใหญ่ในบ้านไปตรวจหาเชื้อนะคะก่อนที่จะพบว่าคุณยายในบ้านมีเชื้อซิฟิลิสและนำเชื้อมาติดที่หลานเพราะพฤติกรรมนี้ค่ะซึ่งสื่อท้องถิ่นได้รายงานนะคะเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมานี้เองค่ะมีเด็กชายที่ชื่อว่าเหาเหาอายุ2 ขวบเท่านั้นค่ะได้เตรียมตัวที่จะเข้าการผ่าตัดเล็กในโรงพยาบาลหางโจวและก่อนที่จะผ่าตัดนะคะเจ้าหน้าที่ต้องทำการตรวจเลือดก่อนแต่อย่างไรก็ตามนะคะเมื่อแพทย์ได้รับผลตรวจเลือดกลับมากลับสร้างความตื่นตกใจครั้งใหญ่เลยทีเดียวค่ะเพราะพบว่าเด็กชายเหาเหาได้ติดเชื้อซิฟิลิสค่ะด้านคุณแม่ของน้องบอกว่าน้องเหาเหาไม่มีอาการใดๆเลยไม่มีผื่นขึ้นตามตัวและเมื่อผลตรวจเลือดออกมาหมอก็บอกว่ายังผ่าตัดน้องไม่ได้นะคะจนกว่าจะรักษาซิฟิลิสน้องหายค่ะซึ่งพอเป็นแบบนี้นะคะทำให้ทางคุณพ่อและคุณแม่ต่างโทษกันไปโทษกันมาจนบ้านเกือบแตกเลยทีเดียวค่ะและต้องส่งผลเลือดไปตรวจและก็พบว่าทางคุณพ่อคุณแม่นั้นไม่มีเชื้อซิฟิลิสนะคะจากนั้นทางคุณพ่อคุณแม่จึงพาลูกชายไปตรวจหาเชื้อที่แผนกโรคผิวหนังของทางโรงพยาบาลค่ะและคุณหมอก็ส่งน้องเหาเหาไปตรวจเลือดอีกรอบและผลก็ออกมาเหมือนเดิมคือน้องเหาเหามีเชื้อซิฟิลิสนะคะแม้ว่าจะไม่รบกวนการใช้ชีวิตแต่หมอต้องทำการรักษาน้องเหาเหาก่อนค่ะและเมื่อตัวของคุณพ่อคุณแม่เองตรวจไม่พบเชื้อคุณแม่ก็คิดว่าอาจจะเกิดจากการที่คุณตาคุณยายที่มาช่วยดูแลหลานเป็นคนเอาเชื้อมาให้คุณแม่จึงขอให้คุณตาคุณยายไปตรวจเลือดค่ะและผลก็ออกมาคือคุณตาไม่ติดเชื้อแต่คุณยายมีเชื้อซิฟิลิสซึ่งอาจจะเป็นไปได้ที่คุณยายจะเอาเชื้อมาติดหลานนะคะอย่างไรก็ตามนะคะหมอไม่ทราบว่าคุณยายไปติดเชื้อซิฟิลิสได้อย่างไรและสิ่งที่ต้องทำก็คือหาว่าเด็กติดเชื้อจากคุณยายได้อย่างไรค่ะซึ่งนั่นก็ทำให้ทางคุณแม่คาดว่าที่คุณยายเอาเชื้อซิฟิลิสไปติดหลานนั้นเกิดจากพฤติกรรมที่คุณยายชอบเคี้ยวข้าวในปากตนเองแล้วคายออกมาแล้วจึงเอาไปป้อนหลานค่ะและบอกว่าการทำแบบนี้จะช่วยให้หลานย่อยอาหารได้ง่ายแม้ว่าคุณแม่จะบอกหลายครั้งแล้วว่าอย่าทำแบบนี้กับหลานแต่คุณยายก็ไม่ยอมฟังนะคะและเธอก็ยังทำแบบเดิมค่ะทั้งนี้นะคะเชื้อซิฟิลิสจะติดต่อผ่านการมีเพศสัมพันธ์ซึ่งโดยทั่วไปจะเริ่มจากการมีแผล ที่บริเวณอวัยวะเพศ ปากหรือทวารหนัก และมักจะแพร่กระจายผ่านการสัมผัสบาดแผลกับผิวหนัง หรือเยื่อบุต่างๆ เข้าสู่ร่างกาย โดยผ่านรอยขีดข่วนหรือแผลเล็กๆบนผิวหนังค่ะ ซึ่งการแพร่กระจายสามารถเกิดได้ทั้งในระยะแรก หรือระยะที่มีแผลริมแข็ง หรือในระยะที่ 2 คือ มีผื่นขึ้น หรือแม้กระทั่งในช่วงแรกๆที่ไม่แสดงอาการใดๆเลยก็ตามนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ เชื้อซิฟิลิสไม่ติดต่อผ่านการใช้เสื้อผ้าร่วมกัน ใช้ห้องน้ำร่วมกัน หรือแม้กระทั่งจับพื้นผิวต่างๆร่วมกัน แต่มีบางกรณีที่พบไม่บ่อยนักค่ะ และสามารถติดกันได้ก็คือ ติดจากการสัมผัสโดยตรงบริเวณที่ติดเชื้อขณะนั้น เช่นการจูบเป็นต้นนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากกระปุกขอบคุณค่ะ